โอ้ยฝนตกหนักแบบนี้ ปั๊มโซลาร์เซลล์สุดที่รักของพี่หมีเปียกหมดแล้วครับ ไม่ได้การละ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาบังฝนให้กับปั๊มหน่อย โอ้โห ทุกคนดูดิร่มอันเล็กแค่นี้จะไปบังอะไรได้เนี่ย วันนี้นะครับพี่หมีมีเทคนิคนะ วิธีการทำหลังคาบังฝนให้กับปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์สามแบบด้วยกันนะครับ ทุกคนง่ายประหยัด DIY ทำเองที่บ้านได้ และที่สำคัญนะ ช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับปั๊มโซลาร์เซลล์ด้วย ไปดูกันเลยครับทุกคน ทุกคนครับหน้าฝนแบบนี้นะครับ ปัญหาที่เราพบเจอกันบ่อยๆเลยก็คือหลายๆคนครับลืมทำหลังคาให้กับปั๊มน้ำนั่นเองครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็ทำให้ปั๊มนะครับโอ้โหสนิมขึ้นนะครับ เก่าเกอะกังเลยแล้วก็ทำให้ปั๊มเสียหายครับ ดังนั้นนะครับในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ เราจึงควรจะมาทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำนะครับ ซึ่งหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำเนี่ยนะครับก็มีวิธีการทำง่ายๆนะ วิธีที่หนึ่งเลย เราทำเป็นหลังคาทรงจั่วเล็กๆนะครับ อันนี้ก็ประหยัดเงินนะครับ หรือวิธีที่สองเนี่ยประหยัดเงินที่สุดเลยนะครับ ทุกคนเราก็นำเอาแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับ มาวางในขาตั้งแผงแล้วก็เอาตู้ control ของปั๊มไปใส่ไว้ข้างใน เอาปั๊มไปใส่ไว้ข้างในนะบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่สองนะหรือวิธีที่สามทำเป็นบ้านนะครับของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบสำเร็จรูปไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ปั๊มน้ำเนี่ยมีสัดมีส่วนนะครับอยู่นะครับข้างในนะครับบังฝนบังแดดก็ยิ่งมีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับ เดี๋ยวในวันนี้นะ เราจะมาดูแนวทางการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำทั้งสามแบบกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันเลยครับ ทุกคนครับเรามาดูวิธีการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบที่หนึ่งกันนั่นก็คือหลังคาแบบมุมจั่วครับ วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราตั้งเสาก่อน ซึ่งเสาเนี่ยเราจะทำเป็นเสาจากเหล็กกล่องเหล็กฉากก็ได้นะครับ จากนั้นครับก็วางคานลงไปก็เช่นเดียวกันครับ จะใช้เหล็กกล่องหรือว่าเหล็กฉากหรือจะทำเป็นคานไม้ก็ได้ แล้วก็วางจั่วลงไป แล้วเราก็นำเอานะครับสังกะสีหรือว่าเดี๋ยวนี้เราจะนิยมใช้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับเอาวางลงไปนะครับ ไฮไลท์ไว้นิดหนึ่งนะทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะนำเอาปั๊มน้ำมาตั้งเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับ แนะนำให้ยกฐานสูงขึ้นมาหน่อยเพื่ออะไรฮะเพื่อป้องกันน้ำหลากหรือว่าน้ำเนี่ยนะครับมาท่วมที่ตัวปั๊มนะครับ แล้วเราค่อยนำเอาปั๊มน้ำไปวางบนฐานนะครับ และนี่ก็คือวิธีการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบที่หนึ่งครับก็คือแบบหลังคามุมจั่วนั่นเองครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเปิดหอยโข่งทำไงครับ
เราก็สับลงอะค่ะ
อ่าทุกคนดูนะครับ นี่ตอนนี้เราเปิดหอยโข่งแล้วนะครับเดี๋ยวดูปั๊มหอยโข่งรอแป๊บหนึ่ง
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
อ่าปั๊มหอยโข่งเริ่มเดินแล้วครับ เริ่มเดินเครื่องแล้วนู่นนู่นทุกคนดูสปริงเกอร์หมุนแล้ว
อ่ะ สปริงเกอร์ทำงานแล้วค่ะ นู่นนะคะไปยันนู่นเลยอะค่ะ
โอ้โหแรงเลยครับพี่โอ้ยดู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 สปริงเกอร์หมุนแล้ว ทุกคนดูครับ พี่อันสาครับสปริงเกอร์นี่เราใช้เปิดทีเดียวเลยทั้งหมดกี่หัวพี่
ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า หัว
สามสิบถึงสามสิบห้าหัวนะโอ้โหแรงมากทุกคนดูดิ
ความความแรงไกลรัศมี ห้า เมตรนะคะ
ประมาณห้าเมตรเลยใช่ไหมครับวงโอ้โห
ใช่ค่ะ
ดูดูทุกคนดูทุกคนดูนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เราใช้พวกสปริงเกอร์เนี่ยเราปลูกอะไรครับพี่
เราก็มีปลูกไม้ป่านะคะเป็นไม้ไม้เศรษฐกิจพวก
ปลูกไม้ป่า อ่า
เอ่อมะฮอกกานียางนา มะค่า
มะฮอกกานียางนามะค่า
มะค่าประดู่พยุงสัก
ประดู่พยุงโอ้โหครบเลยพี่มาครบสูตรเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีกล้วยด้วย
ใช่ค่ะกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เป็นร่มเงาให้กับไม้ป่า เพราะว่าอากาศตอนนี้มันร้อนมาก
ครับ ครับ ต่อมาครับทุกคนเรามาดูวิธีการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แบบที่สองกันก็คือทำเป็นโครงสร้างยึดแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าหลังคาแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับวิธีการนี้ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดเงินที่สุดเพราะว่าเวลาที่เราจะติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ปกติเราต้องทำขาตั้งยึดแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วใช่ไหมครับขั้นตอนแรกเลยเราก็นำเอานะครับเสานะมาตั้งก่อนซึ่งเสาเนี่ยเราจะทำเป็นนะครับเสาจากเหล็กกล่องก็ได้เหล็กฉากก็ได้นะครับพี่หมีมีแบบแปลนให้นะทั้งแบบสองแผงสามแผงสี่แผงห้าแผงหกแผงโอ้โหมีแบบแปลนแจกให้ฟรีเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นครับเราก็เอาคานมาวาง นะครับหลังจากนั้นครับเราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มายึดนะครับแค่นั้นเองมันก็ขึ้นอยู่กับว่าปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เราจะเป็นปั๊มแบบใช้สองแผงใช้สามแผงใช้สี่แผงหรือว่าใช้หกแผงนะครับหลังจากนั้นนะครับเทคนิคเลยนะครับก่อนที่เราจะเอาปั๊มนะครับไปวางนะครับให้เรายกฐานนะครับจะเป็นฐานปูนขึ้นมาก็ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันน้ำหลากนะเดี๋ยวน้ำมาท่วมตัวปั๊มเราเรายกฐานเอาปั๊มตั้งบนฐานไว้นะครับและนี่ครับก็คือวิธีการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแบบที่สองนั่นเองครับแบบนี้ประหยัดเงินที่สุดเพราะว่าปกติในการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เราต้องทำขาตั้งยึดแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วครับ น้องยอดครับปั๊มโซลาร์เซลล์ตัวนี้ครับติดตั้งง่ายไหมครับ
ติดตั้งง่ายมากครับพี่มาถึงเป็นซ็อกเก็ตเสียบแป๊บเดียวก็ติดตั้งได้แล้วครับใครก็ทำได้เกษตรกร
หมายความว่ามันสามารถติดตั้งด้วยตัวเองเนาะ
ถูกต้องครับติดตั้งด้วยเองได้ง่ายมากๆเพราะว่ามันเป็น compatible set นะครับพี่คือประกอบปุ๊บเหมือนเราเล่นติดตัวต่อธรรมดาง่ายๆไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ ครับ ครับครับนะครับ ต่อมาครับทุกคนเป็นแบบที่สามแบบสุดท้ายนะครับก็คือทำเป็นบ้านปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปเลยนะครับแบบมาตรฐานเลยนะก็วิธีการทำก็ไม่ยากครับเราก็นะครับตั้งเสาก่อนสี่ต้นจะเป็นเสาเหล็กเสาปูนเสาไม้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เรามีอยู่แล้วเลยนะครับทำประตูให้เขาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็วางคานลงไปแล้วก็เอาหลังคาแล้วก็เอาผนังมาวางซึ่งปกติทุกวันนี้นิยมทำเป็นแบบสังกะสีนะหรือทำเป็นแบบเมทัลชีตก็ยิ่งง่ายยิ่งสะดวกนะครับหลังคาเมทัลชีตทุกวันนี้นะครับหลายๆคนก็เอามาใช้ทดแทนสังกะสีไปแล้วนะครับและหลังจากนั้นครับเราก็ปั๊มไปวางไว้ข้างในนะครับในตัวของบ้านของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับฮะวิธีนี้ก็ไม่ยากเพียงแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยเราทำเป็นแบบบ้านมาตรฐานเนี่ยกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างก็เอาไว้ข้างในพร้อมกับทำประตูล็อกนะครับทำเป็นโซ่คล้องล็อกได้เลยนะครับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่สามนะครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับอันนี้ก็คือเป็นท่อเมนนะครับพ่อวางเมนสามนิ้วมานะครับเนี่ยครับ นี่ครับตรงคันคันคันไร่เนี่ยนะครับพ่อยาวไปนู่นเลยนะพ่อนะประมาณเท่าไหร่พ่อ
ประมาณสองร้อยเมตรครับ
สองร้อยกว่าเมตรนะ
สองเมตร สองร้อยเมตรของเศษนะครับ
สองร้อยเมตร ครับสองร้อยเมตรเศษๆนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรครับแล้วก็ตรงแปลงด้านข้างนะครับของของของพ่อเนี่ยนะครับพ่อก็วางเป็นอ่าท่อ พี อี อ่าพี่น้องดู นะครับพี่น้องดูนะครับท่อ พี อี นะครับ แล้วก็วางเป็น หัวจ่ายน้ำนะครับก็จะทำเป็นปีกผีเสื้อ นะครับสำหรับสวนมะพร้าวนะครับเนี่ยครับปีกผีเสื้อยาวไปเลย นะครับไปเดี๋ยวพี่หมีพาดู เนี่ยครับ โอ้โหชุ่มมากเลยพ่อ ชุ่มมากเลยครับ น้ำแรงไหมพ่อ แรงเลย ครับผม นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนครับการทำหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนไม่ยากเลยใช่ไหมครับทุกคนก็ดูนะครับคลิปนี้เป็นไอเดียนะนะครับแล้วก็นำไปนะครับติดตั้งทำเป็นหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์ของตัวเองก็จะทำให้นะครับปั๊มของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับทุกคนครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับสำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ทำหลังคาบังฝนให้กับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์แล้วนะครับอย่าลืมนะครับส่งคลิปมาให้ดูหน่อยส่งภาพมาให้ดูหน่อยนะครับเพื่ออะไรฮะจะได้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรสวนอื่นๆจะได้ทำตามบ้างนะครับใครมีไอเดียเจ๋งๆส่งเข้ามาได้เลยนะครับส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับทีมงานพี่หมีเนี่ยจะมีรางวัลแจกให้ด้วยนะนะครับเราจะมีนะครับลุ้นแจกรางวัลไม่ว่าจะเป็นลาบูบูอ่านะครับหรือว่าจะเป็นเสื้อพี่ Mhee Solarcell นะครับคนที่นะครับมี นะครับภาพการติดตั้งหลังคาบังฝนบังแดดให้กับปั๊มน้ำโซล่าเซลล์อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับส่งมาได้ที่ไหนนะครับก็ส่งมาได้ที่ไลน์ของร้านพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับพี่หมีจะขึ้น คิว อาร์ Code สแกนไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับที่ไลน์ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ของพี่หมีนะครับ เอส ไอ เอ อี ซี แบนนะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์นะครับโทรมานะครับได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ร้านพี่หมีโซล่าเซลล์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ใครสนใจครับอยากจะได้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ไปใช้ในช่วงหน้าฝนหุ่นในตอนนี้นะพี่หมีมีโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับเป็นโปรหน้าฝนลดแลกแจกแถมเพียบซื้อปั๊มน้ำซื้อหน้าฝนตอนนี้คุ้มที่สุดเพราะว่าส่วนลดเยอะที่สุดครับทุกคนครับทุกคนครับพี่หมีจะลงคลิปแบบนี้ทุกๆเย็นวันศุกร์นะครับเป็นคลิปยาวนะสำหรับนะครับตอนเช้าเนี่ยจะลงเป็นคลิปสั้นนะครับทุกคนก็สามารถไปติดตามได้ที่ TikTok แต่ถ้าคลิปยาวๆติดตามได้ที่ช่อง YouTube เลยนะครับสำหรับในวันนี้พี่หมีลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้าสวัสดีครับ